มีสินค้าดีๆ มานำเสนอค่ะ นี่เลยค่ะ อาหารเม็ดน้องแมว Kitchen Flavor สูตร Gen Free ผลิตภัณฑ์ของเขามี Real Meat Cube หอมอร่อยน่าทานและทานง่าย ที่สำคัญคือไม่เค็มเลยจ้า เขาใช้ไขมันจากเป็ดช่วยบำรุงให้เส้นขนงอกแน่นกว่าเดิม แถมยัง low sodium และเป็นสูตร Gen Free ที่สำคัญมีตราฮาลาลน้องแมวด้วยนะ คุณภาพสินค้าบอกได้เลยว่าคุณภาพสูงจริง แต่ราคาสบายกระเป๋ามากจ้ะแม่ ตอนนี้มีวางจำหน่ายที่ร้านค้าตัวแทนทั่วประเทศ หรือใครสนใจอยากให้น้องลองทาน Kitchen Flavor เขามีไปแจก tester ให้ทดลองด้วยนะคะ ที่งาน Pet Expo ในวันที่ 15-18 สิงหาคม 2567 บูธที่ 222 ถึง 223 เข้าทางฮอ 8 ได้เลย แล้วมากันเยอะๆนะคะ สำหรับใครไม่ว่างสามารถหาช็อปได้เลยนะ ที่ออนไลน์ทุกช่องทาง เพียงแค่ search ว่า Kitchen Flavor ก็สามารถหาสิ่งดีๆ ให้กับลูกๆเราได้แล้ว โดย Kitchen Flavor เขาการันตียอดขายลำดับหนึ่งจากจีนด้วยนะ ส่วนวันนี้ดาวเรืองขอตัวไปทานอาหารสุดแซ่บก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้บ๊ายบาย